หั่นขนมปังให้นกก่อน เนี่ย อันนี้ด้านนี้จะให้มูเลอร์กินนะคะ ส่วนด้านนี้คนจะกิน คนกับนกกินแตกต่างกันนะคะ ของนกจะมีธัญพืชนะคะ ของคนไม่ต้อง เอาไปให้นก ดูเจ้ามูเลอร์นะคะ แวดก็ รีบหยิบเลยอ่ะนางอ่ะ กินขนมปังนะคะ นางชอบมากป้าโมนาถ้า ไปทำงานรอบเช้าป้าโมนาจะซื้อมาให้เขากินนะคะ เรากินครึ่งนึงนกกินครึ่งนึงแหละ นางก็จะเขี่ยๆกินเม็ดทานตะวันนะคะ อร่อยเขาแหละ เป็นนกแก้วแอฟริกันเกย์นะคะ นกแก้ว นกแก้วสีเทาหางแดงสายพันธุ์แอฟริกันเกย์ ขนมปังนะคะ อร่อย เขี่ยเขี่ยกินเม็ดนะคะ เม็ดทานตะวัน กัดกัดแง้ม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 ของเขา ให้เขากิน <laughs> นะคะ เราไปดูกับข้าวเรา เดี๋ยวน้ำยาเรามันจะน่ะเห็นไหมคะเดือดพร้อมกินจ้า โอเคนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยป้าโมนาขออนุญาต กลืนน้ำลายรอแล้ว ขออนุญาตกินขนมจีนแป๊บหนึ่งนะคะ มันเดือดแล้วป้าโมนาพร้อมกินอันนี้ก็เป็น เส้นขนมจีนที่ป้าโมนาทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเนาะ นี่เป็นเส้นเล็กนะคะเส้นเล็กขนมจีน เส้นขนมจีน โอ้ย ความอยากกินนะคะ วันนี้อาหารเช้า มื้อเช้าไม่ได้กิน ขนมปังนะจ๊ะมื้อเช้ากินขนมจีน มา มันจะคว่ำก่อนไหมพี่น้อง เดี๋ยวไม่ได้กินดีปิดไฟก่อนก็แล้วกัน <laughs> นะคะปิดไฟก่อนก็แล้วกันนะคะ ไม่มีผักน้ำเนี่ย